ไผมีปัญหาเรื่องถุงรองกล่องปลูกผักแบบคือจั่งเฮาแหน่ทุกคน แต่ก่อนเฮาก็สิใช้เป็นถุงขยะสีดำเอามาตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็มารองกล่องแบบนี้กันนะคะ บอกได้เลยว่าเอามาใส่ก็ยาก แล้วก็เวลาใส่จะต้องมานั่งตัดให้ยุ่งยากเสียเวลาหลายขั้นตอน เวลาใส่นะทุกคน รอบสองรอบก็มีการฉีกขาดรั่วซึมแล้ว ซึ่งมันน่าเบื่อมากๆ เฮาจะต้องมาเปลี่ยนถุงเปลี่ยนผ้ายางใหม่อีกคือเก่า จนเฮามาเจอถุงรองกล่องปลูกผักแบบเนี้ย โอ้ย ใช้แล้วสะดวกสบายมาก เวลาใส่ก็ง่าย ถอดล้างถอดซักก็ง่าย ก็เคยสั่งมาใช้หลายรอบอยู่ แต่ตอนนั้นงบเฮาบ่หลาย เฮาสั่งมาเทื่อละห้าใบสิบใบ เอามาลองใช้เปรียบเทียบกันเบิ่งว่าอันใดสิดีสิทนกว่ากัน ปรากฏว่าถุงคลุมกล่องแบบเนี้ยรู้สึกว่าจะทนและก็จะเหนียว บ่ขาดบ่ซึมง่ายกว่าแบบถุงที่เฮาใช้ถุงขยะมาตัดเอา ถ้าไผที่กำลังลังเลบ่ต้องลังเลเลยทุกคน กดสั่งโลด เฮาการันตีได้เลย ราคาหนึ่งกิโลร้อยกว่าบาทนิดๆ ได้ตั้งสี่สิบกว่าใบเลย คุ้มมากๆ และก็สิเฮ็ดให้การปลูกผักของเฮาสะดวกสบายและก็ง่าย มันดีแบบนี้ล่ะ จั่งว่าได้สั่งมาเปลี่ยนหมดเลย บัดทีนี้เฮาเฮ็ดงานก็ง่ายสะดวกสบาย ประหยัดเวลาขึ้นไปอีก ไผสนใจก็จิ้มในตะกร้าซ้ายมือนี่แหละ การันตีได้เลยว่าบ่ผิดหวังแน่นอน